อย่าลืมทำภารกิจที่ฉันสั่งด้วยล่ะ
มาปาร์ตี้กันเถอะป๊าป๊า
ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะเด็กๆช่วงนี้ป้าปากำลังติดภารกิจอยู่เลยไม่สามารถไปได้ขอโทษด้วยนะจ๊ะ มันหายไปไหนของมันวะ ผมขอคืนนะครับที่รัก งั้นไม่ทำแล้วก็ได้ถ้าจะขนาดนี้
เดี๋ยวข้าจะกลับมาข้าขอไปส่องตะวันปืนก่อนว่ามาทำอะไรกันบ้างในช่วงปีนี้
Thank you for the happiest year of my life.
เซอร์ไพรส์ ใช่แล้วนี่คือการแกล้งตลอดที่ผ่านมาทั้งสองวันนั้นฉันยังอยู่ดีและโอเคดีและแผนการนี้จะไม่สำเร็จถ้าบักม่วงนั้นไม่เล่นละครตบตาแสดงได้ดีมากบักม่วง ฉันรู้ว่าพวกคุณนั้นอาจจะช็อกไปแล้วแล้วก็ตกใจ ตอนแรกฉันรู้ว่าพวกคุณอาจจะเสียใจแต่ตอนนี้พวกคุณอาจจะโกรธและโมโหอย่างมากฉันเลยยอมมอบตัวอยากจะทำอะไรกับฉันก็เชิญเลยอยากจะกระทืบยังไงก็เชิญเพราะฉันยอมแล้ว